สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ Official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับอย่าลืมปรึกษาเราสิตามันลอยคอนซัลท์อาริอันส์ครับ หัวข้อในวันนี้ครับสหรัฐอเมริกา อำนาจต่อรองที่ไม่เหมือนเดิม กรณีที่สหรัฐอเมริกา เข้าไปแทรกแซง ใน ซินเกียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหยิบยก หลักการในเรื่องของสิทธิ มนุษยชน กับชนชาติอุยกูร์นะครับซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศจีน แล้วก็เป็นชนกลุ่มหลักอยู่ในซินเกียงนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีเข้าไปในเรื่องฝ้าย ว่ามีการใช้แรงงานของชาวอุยกูร์อย่างไม่ถูกต้องนั่นเองครับ ซึ่งบรรดาดาราจีนที่มีสัญญาทางธุรกิจเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ดังของทางฟากตะวันตกนั้นก็ออกมาสามัคคีชุมนุมยกเลิกสัญญาครับ อันเป็นอาณัติสัญญาณว่า จีนก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ นอกจากในเรื่องของซินเจียงในเรื่องของการแบนฝ้ายแล้วนะครับ ในโต๊ะเจรจาหลายๆโต๊ะเจรจานั้นก็ปรากฏว่าการถกเถียงกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ในบรรดาตัวแทนทางการทูตต่างๆนั้นเป็นไป อย่างเผ็ดร้อนและดูเหมือนว่าจีนจะไม่ได้กลัวสหรัฐอเมริกาเลย ดูเหมือนว่าอำนาจต่อรองของสหรัฐอเมริกาถูกจีนท้าทายอย่างหนักและสหรัฐอเมริกาก็พยายามดิ้นรน แทรกแซงเข้าไปในภูมิภาคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นพม่า นะครับไม่ว่าจะเป็นในจีน พยายามรวบรวม พันธมิตรต่างๆเข้าไปทำการลดทอนบทบาทอิทธิพลของจีน แต่ทำไมดูเหมือนกับกลไกต่างๆนั้น ที่เคยสามารถคุมสถานการณ์ control สถานการณ์แบบในอดีต ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ดูเหมือนจะไม่เหมือนเดิมครับ ปัจจัยสำคัญครับต้องเรียนให้ทราบว่า สหรัฐอเมริกานั้นนะครับ โดยโครงสร้างของอำนาจ นั้นไปเน้นโครงสร้างของอำนาจโลก ผ่านกลไกองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็น ไม่ว่าจะเป็นองค์การสิทธิมนุษยชน นะครับองค์การการค้าโลกใช้ระเบียบโลกต่างๆสถาปนาตัวเอง มาเป็นเวลานานหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองครับ แต่สหรัฐอเมริกานั้นทุกวันนี้ครับผมเรียนท่านทราบว่า มีความอ่อนแอภายในนั่นเอง เรามองท่าที เรามองอำนาจโลกเรามองอำนาจภายนอกของสหรัฐอเมริกาที่เคยบอกว่า สหรัฐอเมริกานั้น ไม่มีนโยบายต่างประเทศหมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่า สหรัฐถือว่าโลกนี้ก็คือสหรัฐนั่นเองครับนโยบายต่างประเทศของสหรัฐก็คือนโยบายภายใน นั่นเอง แต่ณวันนี้ครับอำนาจของสหรัฐลดลง ถ้าเรามองปัจจัยภายนอกเราอาจจะมองว่าอำนาจของสหรัฐนั้นลดลง จากการเกิดขึ้นมาของอำนาจของ Triple Axis อย่างรัสเซียอย่างจีนอย่างอิหร่าน แต่เข้าจริงแล้วครับสังคมสหรัฐนั้นมีความอ่อนแอภายใน ผมเรียนท่านทราบอย่างนี้ครับว่าระบอบการปกครองที่แท้จริงของสหรัฐแม้ว่า จะดูเปลือกนอกนั้นจะเป็นระบอบประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งมีรัฐสภามีหลักการของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หลักการของสิทธิมนุษยชนต่างๆเป็นมอตโต้นำ ในการ คงอิทธิพลบทบาทของผู้นำโลกก็ตามครับ แต่สังคมภายในของสหรัฐอเมริกานั้นมีความแตกแยกมากมาย นะครับทุกวันนี้ครับผมยกตัวอย่างอย่างในกรณีของการที่ไปทำร้ายคนผิวเหลือง ท่านต้องทราบครับว่าทุกวันนี้ครับปริมาณคนผิวขาวในสังคมสหรัฐอเมริกานั้นเริ่มลดลง จากในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นั้นจะมีคนผิวขาวประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นคนผิวสีอื่น แต่ทุกวันนี้ครับฐานะความมั่งคั่ง ของคนเอเชียคนผิวเหลืองมีมากขึ้นครับการอพยพโยกย้ายถิ่นจากแรงงานจากลาตินอเมริกา รวมถึงคนผิวดำด้วยนั้นนะครับในทุกวันนี้ครับปริมาณของคนผิวขาวในสหรัฐอเมริกาก็ลดลงเหลือเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ นี่คือเหตุครับที่ทำไม คนสหรัฐอเมริกาผิวขาวนั้นออกมาทำร้ายคนผิวเหลือง นอกจากนี้ครับในสังคมสหรัฐอเมริกาครับความมีวินัยความขยันขันแข็ง ของคนอเมริกัน นะครับที่เป็นเอเชียนอเมริกันนั้นนะครับต้องยอมรับว่า ทำให้คนเอเชียส่วนใหญ่ มีการที่ประสบความสำเร็จ นะครับก็คือมีชีวิตมีคุณภาพที่ดี ในขณะที่คนผิวขาวนั้นอยู่ภายใต้ของโครงสร้างของสังคมสหรัฐที่เรียกว่า plutocrat นะก็คือการปกครองเพื่อชนชั้นนำนะหมายความว่าการปกครองเพื่อชนชั้นบน ชนชั้นพวกนี้ก็คือจะได้รับประโยชน์โพดผลจากการทำกำไรในตลาดหุ้นการทำกำไรในตลาดเงินรวมถึงการดูดกลืนทรัพยากร จากทุกภูมิภาคทั่วโลก แต่ในขณะที่ชนชั้นกลางในสหรัฐทุกวันนี้ครับก็เลื่อนชั้นลงไปเป็นชนชั้นล่าง จำนวนปริมาณคนยากจนในสหรัฐก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน ท่านเห็นใช่ไหมครับว่าแม้ว่าโลกจะประสบปัญหาวิกฤต แต่การปกครองโดยชนชั้นบนในสหรัฐนั้นทำให้เกิดการบิดเบือนตลาดมากมาย ราคาตลาดหุ้นราคาหุ้นต่างๆเพิ่มขึ้นครับ แต่ในขณะที่คุณภาพชีวิตจริงๆในภาคเมนสตรีทของสหรัฐนั้นมีปัญหา สังคมสหรัฐครับในหลายสิบปีที่ผ่านมาภายใต้ระบอบที่เรียกว่า neoliberal นะครับภายใต้ระบอบที่เอาตลาดหุ้น เป็นใหญ่มากกว่าภาคการผลิตจริงครับกำลังฉีกชิ้นชนชั้นต่างๆของสหรัฐ และนั่นครับทำให้เราเห็นภาพว่า เกิดการแตกความสามัคคีอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นในหมู่ของ ชนชั้นกลางที่เลื่อนระดับลงไปเป็นชนชั้นล่าง ความแตกแยกในเรื่องความคิด ความแตกแยกในเรื่องสีผิวต่างๆในอดีตเราเห็นแค่การทำร้ายคนผิวดำแต่ทุกวันนี้ลุกลามมาทำร้ายคนผิวเหลือง นั่นหมายความว่าแม้บทบาทของสหรัฐเวลานี้จะมีอิทธิพลมากทั้งในสมรภูมิยุโรป ในแถบยุโรปตะวันออกก็มีการแทรกซึมกับรัสเซียในแถบตะวันออกกลางก็มีการแทรกซึมปะทะกับอิหร่านในแถบอินโดแปซิฟิกในแถบทะเลจีนใต้ ก็มีการปะทะแทรกซึมกับจีน แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงครับสำหรับสหรัฐคือสหรัฐต้องทุ่มเททรัพยากรต่างๆ ผิดจากยุคโดนัลด์ทรัมป์ที่พยายามดึงทรัพยากรกลับมาที่เมืองแม่ แต่ในยุคของโจไบเดนนั้นเปิดเกมลุกเต็มที่และนั่นนั่นหมายความว่าทรัพยากรต่างๆของสหรัฐต้องกระจายไปทั่วโลกในการคงอำนาจ ซึ่งน่าสนใจว่าสหรัฐยังจะสามารถรักษาความมั่นคงภายในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับไม่ใช่การลุกลานจากต่างชาติแต่ เป็นการรักษาระเบียบภายในสังคมสหรัฐได้จริงๆหรือไม่ นะครับเพราะว่าแม้ดูว่าบทบาทของสหรัฐในเวทีโลกเวลานี้จะก้าวร้าว จะแทรกซึมจะทรงอิทธิพลจะรวบรวมมวลหมู่สมาชิกพันธมิตรต่างๆทั้งพันธมิตรเนโต้พันธมิตรเดอะควอดได้ก็ตามครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงของสหรัฐในเวลานี้ก็คือ ความแตกแยกจากภายใน ซึ่งตามสุภาษิตของไทยเราอาจจะเรียกว่าสหรัฐกำลังเผชิญภาวะที่เรียกว่าสนิมเกิดจากเนื้อในตนนั่นเองครับน่าจับตาดูในอีกทางหนึ่งเพราะตอนนี้ในเวทีโลกต่างๆระอุร้อนเต็มไปหมดครับ การปะทะสังสรรค์กันทางความคิดการปะทะสังสรรค์กันเชิงคารมการปะทะสังสรรค์กันในแง่ของ hybrid war ในภูมิภาคต่างๆก็น่าสนใจครับว่าสหรัฐเอง ซึ่งภายในอ่อนแอในขณะที่จีนแข็งแกร่งเหลือเกินทั้งในเชิงปริมาณเพราะจีนมีประชากรจำนวนมากทั้งในแง่คุณภาพที่จีนยกระดับสังคมขึ้นมาให้อยู่ดีกินดีได้เท่าเทียมกันในสหรัฐนั้นกลับปรากฏปรากฏการณ์แตกร้าวจากภายในซึ่งสหรัฐอาจเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เรียกว่าบุกไปทั่วแต่หลังบ้านรั่ว นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับความรู้เป็นสิ่งสำคัญครับ คอร์ส Trade in Crisis ท่านยังมาเรียนได้ครับความรู้พื้นฐานต่างๆที่ใช้ ในการประเมินสถานการณ์นั้นถ้าท่านเข้าใจในเวลานี้ท่านจะอ่านปรากฏการณ์ต่างๆออก นะครับว่าเซียนเขาอ่านเกมสินทรัพย์ต่างๆอย่างไรสมัครไปที่ ไลน์ ไอ ดี เค เอส หนึ่ง แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง ครับ และท่านที่สนใจในการปรับปรุงธุรกิจโดยใช้ศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยครับ ฮวงจุ้ยอาจารย์โตครับซึ่งผมศึกษาศาสตร์ที่ยากแบบนี้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับถ้าท่านสนใจให้ผมไปปรับฮวงจุ้ยให้กับกิจการของท่านก็ติดต่อไปที่ ไลน์ ไอ ดี เค เอส หนึ่ง แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง ที่คุณขวัญเช่นกันครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์สัตว์ตาโตอ่อนได้ใหม่ในโอกาสถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ